สบายดีพี่น้องว้าโทษพี่น้องกำลังสิมาฮอดพี่น้องเอ้ย
เจ้านะบ่เลี้ยงมัน อืมเขาแล้วเขาก็ไปแม่มันเลยเอาพวกมาเลยค่ะป้าลูกก็พัวน่ะก็พัวมันเอามือแล้ว
อืมอืมอืมมาโทรมาอยู่จังเลย
นี่ กินบ่ยายลูกศิษย์นี่
ไม่
อายาย
เว่าอันใดก็ได้
อ่า
ซื้อมาฝากเอ้า
โอ้ย แม่นอยู่บ่
โดย
คือฮู้จักว่าพระ
อ้าวก็ผากแล้วเนาะยายแปรว่าสิมาพี่เห็นเนาะ
สาธุ ขอบใจละลายขอบใจละลายเถอะนะอยู่ดีมีแห้งโอ้ย
ไปนั่งเฮียงไม่ใหญ่เลยแม่
อายุเท่าไรล่ะยาย
อ่า
อายุเท่าไรแหละ
ไหวแปดสิบไปนั่นมาเข่งนะปะไว้นั่นน่ะ
เราอยู่กับไผเนี่ย
ต้มมาเข่ง
อยู่กับหลานเด้เออ
อื้อหือเอามาเข่งมากินไปนี่
แม่เพิ่นก็บ่ได้มาจักเถื่อบ่
ไม่ยากบ่ หืม
บ่ได้มาหาเจ้าจักเถื่อบ่แม่เพิ่น
โอ้ยมาอยู่ประจำนะคันมันได้เนี่ยกินแล้วมันก็มา
อันนี้คือแม่เมียเก่าเพิ่นยังเงี่ยงนะเฮ้ย
มันบ่ได้เนี่ยกินมันก็บ่มา
อืม
อื
อืม
ม
มันได้เนี่ยกินมันก็มา นี่ขาหลุดนี่มันย่างบ่ได้นี่มันไปใช้บ่ได้นี่กระทาบไปกระทาบมาดูนี่
เอาแล้วย่างบ่ได้บ่
ตะกี้แล้วย่างได้มันเก็บขา
อืม
มันคิดว่ามันได้ไปใช้แล้วฉันมันสิอยู่แน่นี่บ่เอามาเข่งมากินแน่
อะไรแม่ครับ
อืมแปดสิบกว่าแล้วย่างบ่ได้
อ่าอ่ากิน
แปดสิบกว่าปี
อืมบักหม่ำมาดีใจที่ได้มาว่าซะ
อ้าวคือประกอบไม่ใหญ่สรุปบ่ได้เห็นกันเป็นปี
เออ
กอดไม่ใหญ่นะไว้แพงไม่ใหญ่นะแม่ไว้
ไป ไปไว้ไปไว้ไป
ไปกอดบ่ลูก
ตะกี้ก็อยู่น้ำเหล้าหันตะว่าไว้โอ้ย
ไปไปไว้ ไปจ้ะแม่
แพงไม่ใหญ่แน่
ได้อยู่บ่มาอันนั้นได้อยู่บ่
แพงแม่งฮะ
ได้อยู่บ่มาทางนี้น่ะ
บ่
มันบ่ได้หึนใช่บ่บอกบ่คิงมึงไปเอาเฮ้ยเอ้ยแหละ
ไปเลยแม่ไปกอดแม่ใหญ่นี่นะ
ไปเบิ่งนู้จังหน่วยช่องหน่วย
โอ้ย
ไปเลย
เอาเลย
แล้วก็พูดน้อยๆเฮ้ย
อืมไปน้อย
กินได้ไหมฮะมาเข่งได้แล้วบ่ได้แล้วบ่
ท้องท้องเนาะ
อืม
ไปหื้นเถอะเอ้ยในแม่จังมา มันจะได้มันแก่มันเฮ้ยบ่
มันเป็นรอยสิแม่ใหญ่
อื้อ
มันเป็นรอยสิ
ๆอิหยัง
อื้อนี่มันก็เลย
อร่อย
ตกรถตั้งเท่าไรปีเลยอันนี้ฮักนี่แก้แก้แล้วก็มันคืนมันมันคืนที่อันก่อนมันคืนแต่ย่างก็ได้
อืม
มันใช่
เอ้ยมาอยู่ต่างหากอยู่กับร้านเรามาหิวมาพี่ลูกทงอันลูกชิ้นกับน้ำนะมากินพี่
ว่าจังไหน ไปใช้
เอามาพี่เอามาพี่
ไปใช้บ่ได้ไปฉันมาที่นั่งมันนี้นี่เฮ็ดฮอนก็บ่ได้กิน
น้ำนะน้ำนะสาวนั่น
อืม
ไปใช้
ขากระลุยอยู่ที่เรา
ขาเราเขาเลย
มันคันมันได้นะกินนะมันมาไอ้จูน่ะ
อืม
ได้เงินพร้อม
อืม
ของกินพร้อมไหน
อืม
เออเธอลังเทือน่ะห้าสิบพันลังเทือเช้าพันคันมันมามันบ่มาซื่อๆได้ปลากับสามตัวสี่ตัวโอ้ยคือเอามาให้หลายแท้ตัวเองเอามาปั่นไพ่แน่สิปั่นไพ่เอามาให้แต่แม่แล้วของมีแม่ผู้เดียวมันว่าเอามา
อืม
เปิดนั่นน่ะใครอยู่เนาะ
ให้แต่แม่แล้วมันว่า อืมที่อ้อยแล้วนั่นลูกนั่น
สิออกอีแหละ
อืม
ได้น้องมากๆนะผู้หญิงคือผู้ชายได้ว่ะหั่นน่ะ
มันยิง
แต่สิได้อีแหละ
ที่ได้อีแล้วนี่
แล้วก็ได้ง่ายได้ได้เนาะ
หายแมวหมักมา
มันได้ที่ไปนะ
อืม
กูว่าได้บัดนี้แล้วฮกคุมไม่เด้อกูว่ามึงสิเอาแต่ลูกนะบอกให้สิเอาซอยมึงกู
อืม
คันผัวก็เป็นปอด
แล้วแล้วจักปีละสาแม่บอกหม่ำนะ
เฮ็ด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 ไปใช้ที่ได้มันเมื่อยปอด
เจ้าน่ะอยู่กับหลานสามคนบ่เป็นไง
แม่มึง
สองคนนี่แล้ว
อืมสามทั้งเจ้า
อืม
หลานแล้วเนาะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำให้กิน
อืมก็มันนั่นแล้ว
เมื่อเมื่อทางนี้ได้สิหนึ่งหนึ่งเมื่อทางนี้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับหลานนั่นแหละเนาะ
โอ้ยขมุกเขม็ดอยู่ใช่มีหยังมากก็บ่ได้กินนั้นบ่มีเงินมีคำผู้เงินไปหาเงินก็ยังอำได้สิพามาเมื่อยเว้าแหละชูสิเฮกูฮอดกูหิวน่ะนี่บ่ชูไปกินใช่ปลาชูแล้วคืออิ่มตัวเองว่ะมึงบ่ไหนสิสิพาเงินมากินนะแม่อันนี้
เอาเลยแม่ใหญ่กินกิน
กินกิน
น่ะกินอยู่นี่เนี่ยเอามาชูกินเลยหุ่นเอาที่บอกมัน
บักมามอยู่นะแม่ใหญ่เด้อเด้อมามมาม
ถือไปช่องมันได้แล้วตัวผู้รู้จักหา
ตอบแม่แม่ฮะตอบแม่เด้ออยู่นะแม่ใหญ่เด้อ
แม่ สีเอ้ยไปย่อเอานะแม่เขานะไม้เล่านี่เหรอวะเรื่องให้ไผ
หืม
บ่ยายแปร
หยกเอาหายชี้หยกหยกก็ได้
เขานะจะไม่ไผ
เออหามไปยกอันนะหามเข่าบักหม่ำได้เข่ามาตอนเด้อหนุ่ง
ใช้เขา
มันเอามาบ่ได้นี่
โอ้ย
ทางหัวเปื้อนเปื้อน
ทำไมมันใช่
กูจะเปลี่ยนนะ
หม่ำบ่มีแนวตอนแล้วไป
ทิ้ง
โยกเอา
จะเอาไหม
เอาไปสองคนไปโยกเอา
ไป จะเอาน้ำ
ดีแล้วยังได้มากให้กิน
อืมบ่ร้านผู้เดียวนี่สิ
สองคน
มึงย่อยอะไรอยู่บ่ฮัมไปหมาไปปลดช่วยกันเคยยายแปรอืมลูกเคยยายแปรว่าอันเมียใหญ่เมียน้อยสิไปเยี่ยมเมียใหญ่ว่า
ไผ
ฮะ
ว่านะ
บักอันกันเหรอวะ
จือกันอยู่บ่บัดนี้
อืมนะเว้ย มันก็บักใหญ่เนาะ
ได้แต่ทงยางแล้วเป็นไงเอ้ย
หืม
ได้แต่ทงยางวะเอาทงยางออกฮะ
เด็กแล้วไอ้เป้มันนะชอบมากลูก
แก้กระสอบเขาเนาะ
ได้หยังกินข้าวเช้าฮะแม่ใหญ่
มันนี่แหละนั่ง
อืม
คนมากินเล็กนี่
ยายแปรจะเอาถุงยางคืน
เบิ่ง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 เออก็ชอบบอก
อืมดีนะ
โอ้
ออกมาผมมีแนวมาตอดได้ประสานในหนึ่งมาตอด
โอ้ยก็ดีเลยมันคือน้ำแนวอยู่เอาเลยอันไปส่งมันนี่เลยที่ไอ้เจ้ยหันห้านข้าวนะ
มาเข่งเอามาได้ใส่
อันมักอันนี้แล้วมันจะเอาบ้านเอ้ยนะคุณเอ้ยมัน้จะเอาผัวอยู่ความชีดา
โอ โอ้ทำชิดาผู้
อืม
ป้าบ่แม่นใกล้ๆ
มาแล้วมันจะเอามาเข่งลงไปต้อยมันครับพร้อม อืม
อืม ได้บ่ล่ะแม่งครับ
มันครับเป็นได้ร่างร้อยตู่ก็ตู่เลย
เอามาขายบ่ยาย
ใครยังลูกจักคน
โอ
ปั่นผู้ละสิบตู่สาวตู่
้ โอ้ย
นี่ก็เอามือให้ลูกชายผู้ใหญ่นี่ก็ชาวโตนี่
อืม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 เออ ได้เป็นร้อยเป็นร้อยตัวมาปั่นร้านกินนะ
มัม
ยังอย่างร้อยมาก
เอาไหมครับสามตู่นี่
ไหน
มัม
มัมแม่ใหญ่มาห้อง
มึงเคยกินอยู่อันนี้ เคยกินอยู่อันนี้เอานี่
อืม ก็ต้องผ่านนี่แหละคำพาลงที่นี่แหละ
เออผ่านมาแล้ว
แน่ไปแบะเนาะ
มึงจักอยู่แมงอย่าง
เฮ้ย
หึ
สิสิพาแบะคุณสมบัติอ๋อเขาไปเขาเมื่อเขาอยู่เขาสิได้แบะเขาสิได้ผ่านมาแล้ว
แมงอย่าง ห้องแม่
ด้วยฮะมันเป็นหรือมันตาย
มันเป็น มันบ่ได้ตายครับ
แม่นบ่อุ้ยยังยังไต่อยู่เฮ้ยอืมปีกมันน่ะยังได้ปีกมันจะดิบเขาแล้วเนาะ
มีติคือว่าไปก็ช่วยว่าหันโหบ่เห็นเนาะเฮ้ย
สินน่ะ
น
บ่
ี่
มีมีบ่
โอ้ย
หรือว่าเราบ่ได้เบิ่งบ่
มีอยู่
เบิดติแต่ว่าที่เจ้าพี่นี่นะฮะว่าเก่าเบิดบ่ว่าจริงนะ
อืมเฮือนครัวเราอยู่ทางหลังพี่ได้อเฮ้ยสี
ตั้งแต่เช้าจะได้แหละทางยาก
มายามเท่านี้
มายามเท่านี้ยายแปรมาเท่านี้แล้วก็เมื่อบ่บัดนี้อิ้ว
มา มาหาแม่ใหญ่
ก่อนไม่ใหญ่นี่ก็ลูกสิเมื่อแล้วกันเลย
มาไว้แม่ใหญ่ฮะสิได้มึงงานแล้วเด้อก็บอกเพิ่นเว้าติ
อืมใช้สิกลับเลยมื้อนี้
บอกนะแม่ บอกแม่
มาทานฮอด
เรา
ใหญ่นะแม่
บ้าน
สิได้เข้าห้องเรียนแล้วให้ว่านั่นนี่
อืมมาทานในเฮา
เราก็หมันยืนอันนี้น้อย
เพราะเขาไม่ได้
แปดสิบกว่าปี
บอกเพิ่นแล้วแม่ลูก
เขาไม่ได้กินพอดี
ปีแต่ว่าเราย่างบ่ได้เนาะ
มันพูดได้กินอยู่อัน
มันตอดไป
อืมกินบ้างนะเป็นยังแม่มาแข่งจะลอง
มาเข่ง
แต่กี้มันก็อยู่ในนี้บ่หวามนะน้ำเจ้านี่บ่แม่เฒ่า
หืม
แต่บ่ทันมาอยู่นำมัน อันยายแปนี่ก็อยู่นี่บ่หรืออยู่นำป้า
มันอยู่น้ำป้า มันอยู่น้ำป้าอยู่บ่บ่
อืมใหญ่อะไรฮะ
ไอ้ไว้ให้แม่ยายหอมแก้มนะแม่
เป็นหมูเป็นมาเด้อเรียนเก่งๆโรงเรียนน่ะเด้อเรียนเก่งๆให้เป็นครู
ให้แม่ยายหอมแก้มนะแม่
เป็นครูเป็นขั้นเด้ออืมเอานะนี่
นี่แหละประจำนี่เลี้ยวแม่ยายไม่แต่ประจำอยู่นี่
ไปส่งมันแน่ ชิมุ ชิมุ อืม
อืมจะกินได้อยากก็ได้กินน้ำผุนนี่แล้ว
ทำให้พ่อพ่อมันอยู่บ่ได้มันไปเลยแท้อะไรพ่อไม่ได้อยู่ได้สัก
อัน เราให้เอาไปส่งให้ไผให้อีซีบ่ไปส่งให้
เออทางทางไรเมื่อทางเหนือแล้วก็เมื่อเลย
โอ
เอาหาย้เลยลาวาอาหารขายไงแล้วว่ะ
อ๋อ ลูกเราอยู่หันบ่
บ่ของผากเขา
อืม อยู่อยู่ข้างแล้วเที่ยงลุมน่ะเที่ยงมัน
อืม
อันห้านค้าน่ะร้าน
โอ้ โอ้
ร้านมัน อันค้าขายน่ะร้านผู้มันอยู่นั่นนั่นละมันนั่นละเฮ็ดหน้าที่กินบักเจ้ยนั่นแหละ
อืม
ชูบักปีบักปีให้ใช้ลูกมันมันเขาหนีไปไผไปมันหมดล่ะมันที่อยู่นำยังจะคนมีแต่บอกร้านมันน่ะเฮ็ดชูกินอยู่หั่นเฮ็ดหน้าก็ได้บักที่มันก็ไม่ได้เฮ็ดหยังแล้วไปวัดไปว่า
เว้าแล้วแม่นะแม่ใหญ่นะเว้าได้ไร
แต่แม่งขับสามตัวละหวนอยู่ละบัดนี้
เออ
ยายอะไรหาเงินจะมาพากไปใหญ่เด้ออื้อคนสิเรียนใหญ่เนาะไปเอาเถอะ
ก็สิใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
เมื่อไร ค่อยผู้ลานคนอยู่สิบสองสิบสามคนเมื่อแน่อยู่สิบสองสิบสามยังไม่ทุกเฮ็ดกินเองยังคือกูมือนั่นมันก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันแล้วก็แล้ว
แห้ง นี่แต่ยังมีร้านได้อยู่นำเนาะพอได้ปากได้เว้า
อืมลูกสาวลานั่นแหละลานสองคนน่ะ
อืม
แม่ก็พ่อไปกรุงเทพน่ะเห็นเงินเห็นคำยังว่าตุ่มมันอยู่บ่มีหมดไปมันไม่ได้เห็นให้เขา
ก็จะบ่ได้ฝากมาให้ใช้บ่
อืมมาผ่านได้พา
ไปแต่เฮิงแล้ว
โอ้ย
อันน่ะ
ดีเลย
คัดพออยากให้คนแล้วบอกเด้อสิอันให้เขามาผูกแขนเอา
ไป
ยาย
เขาจะได้คนน้อยปัง
อะยาย
หืม
ได้ดำน่ะเราบ่ได้ลูกสิได้อีแล้ว
เบย อยู่ไสเดี๋ยวนี้เราอยู่ไส
โอ้ยน้องย่อ
บ้านโนนพุ่น
เอาผัวน้องย่อ
อืม
อืม
เฮ้ยเราสิให้คนเฮ็ดหยังเราก็พออยู่พอกินอยู่ตอนเนาะแม่ใหญ่
โอ้ยมันสิเฮอบ่บักแอ
อืม
อ๋อ
มัน มันเฮอคันคันคืออีจูนมาแม่นละบ่บักแอนั่นจ้ะมันบ่ฮู้ติ
อืม
เนี่ยแต่มันมีมีผู้ว่าผู้ว่าตายนี่ปากนั่นกูมันสิชื่อคน
อืม
ไปห้องหมอพ่ออวยแล้วอะ
เอา
ไปทางหน้าก็มันมายันพ้นทำ
ทางเนี้ย
เอา
เฮ้ยฮามาเนี่ยชั่วโมงกว่าป่ะ
ของผ่าไปฝากไว้ให้มันมันเฮ้ยไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่คูณน่ะฝากมาให้ลูกเราทิดกี้ว่าซะมันก็มันก็ฮู้จักมาเก่งมาเข่งก็มาก่อ
บอกแม่เฒ่าบอกอ้ายเลยแม่สิมึงอะไรบักหมัม
ไม่ได้กินจะมามาทางอยู่เนี่ยได้อยู่
กินมันก็มันยังบ่แก่ค่ะ
มันบอกแก้บอกยังแต่ว่าสร้างเป็น
บอก
ที่ตาย
คนก็คือมาแง่แง่
คนเมื่อน่ะ
นั่นแหละ คนที่โตห้ำนั่น
เมื่อก็เด้อเห็นไหมนี่นี่
มากกระเด้อ
ฮะ
คนมาก็ครอบอีแล้ว
แม่
อยู่ใน
เฮ้ย
ใหญ่หาเมื่อก็เด้อบอก
หันนะสิ
มากกระเด้อ
เออ
อีนาวมึงจะเอารถถังกอกมาดึง
หาข่าวเขาสิเข้าโรงเรียนแล้วอะ
อืม
หาง่ายกัน
เออเออเออ
มองนั่นแหละ
เรียกมันเก่ง
อืม
แบบ
เอออืมให้เป็นคู่อืมได้กินเงินเดือน
อยู่
มาฝากไม่ไง
อ้าเว้ย
ของฝากไม่ไงเนี่ย
มันสิอยากอยู่วะ
ไม่ไงคู่ ฝากมาให้ลูกแล้ว
มันสิอยากอยู่วะ
แม่มาไปช่วงที่ช่วงจักข้างว่า
เออว่าสิลงทางน่ะเลย
ล่าสุดก็มือพี่น้อง
เมื่อป้าก็เด้อ
มึงบ่เมื่อบ่มึงสิอยู่บ่
อยู่ดีไม่แห้ง
ใส่สิอีกเนาะ ลงไป
ตัวขั้นสั่งแล้วโอเค
โอเคอยู่เจ็บจะลงไปทางเสร็จตัวนี้เด้พอทางเสร็จตัวนี้เด้ทางลงไปแค่กันขึ้นนั่นเด้
อืม
เอ้ย
ข้าต้องมันบลายอยู่หันนะ
จะหอดนะเงี้ยไอ้แพง
สิลงไปทางแวเฮือนไว้อีกเบิดบอลแวแล้ว
อยากมันว่ามันสิแหวเฮือนอายมา
อ้ายใจ
ไอ้ดังไอ้ไอ้แพง
ที่ลงมาทางนั้นแก้คุณบ่ดีนี่
พี่น้องทั้งพ่อมึงนะสิ
ฮะ
ไปทางคุณมันยังไง
จับมือ
เออ
มานั่งแล้วก็ครึ่งชั่วโมงยายแปร
มือทางบ้านมันยังไง
สมว่ามาเยี่ยมมาลีได
บายบายไม่เท่าแล้วแม่
สมว่ามาเยี่ยมมาลีได้เยี่ยมคักเยี่ยมแหน่
มักมา
มาส่องเห็นพี่น้องเอ้ยบ่
บายบายไม่เท่าแล้วแม่
อื้อครึ่งชั่วโมงฮอดอยู่บ่เออไปออกเมื่อบาดนี้ พี่น้องเอ้ยแต่มันสิไปแหว่เฮือนไปอีก คลิปเฮาล่ะสิได้จบส่ำนี้ซะแหละพี่น้องเอ้ย。